อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูไปอยู่เวรนะคะ ที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็ จะมีวิดีโอให้นักเรียนนะคะ วันนี้จะทบทวนเรื่องของ subset นะคะ แล้วก็เพิ่มเรื่องใหม่ให้เรื่องหนึ่งคือ power set นะคะ แล้ว เดี๋ยวเราค่อยนัดสอบเก็บคะแนนกันนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่าเริ่มไล่ๆดูสิ่งที่จดไว้ได้แล้วนะคะ จนมาถึงเรื่องสุดท้ายก็คือวันนี้นะคะ เราจะสอบจนถึงแค่วันนี้นะคะ เรียนมาจนถึงวันนี้นะคะ เราจะเก็บคะแนนหนึ่งครั้งนะ เรื่องสุดท้ายในการเก็บคะแนนรอบแรกคือ power set นะคะ อ่ะทีนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของการหา subset ทั้งหมด แล้วก็หา power set นะคะ เพิ่มเติมให้เลยในหนึ่งข้อนะคะ ขอเวลาแค่สองข้อเท่านั้นนะคะ คือในหนึ่งข้อเนี่ยครูจะให้โจทย์เนี่ยค่ะเป็นลักษณะของการถามทั้ง subset ทั้งหมด แล้วก็การหา power set ด้วยนะคะอ้าวทีนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนควรรู้ก่อนนะคะ ก็คือตัวแรกนะคะก็คือ subset เนาะเราคุยกันแล้วนะคะในครั้งที่ผ่านมานะคะว่าเราต้องรู้จัก subset ก่อนและ ใหญ่ไปเนาะตัวหนังสือ อ่าเราต้องรู้จัก subset นะคะ แล้วตัวต่อมาเนี่ยวันนี้นะคะเราจะต้องรู้จัก power set คือ power set ง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราหา subset เป็นนะคะ เราก็จะหา power set ได้โดยง่ายๆเลยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะขออนุญาตนะคะ พูดถึง subset ก่อนนะคะ ขอสองข้อเท่านั้นนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เวลานักเรียนโจทย์นักเรียนกรุณาเขียนวันที่ด้วยนะคะ เวลาครูตรวจเนี่ยเวลานักเรียนถ่ายมาครูจะได้รู้ว่าเออใครทำงานตรงวันที่จริงไหมนะคะเนาะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เขียนวันที่ให้เลยนะคะ เขียนรวบๆมาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เริ่มจากคลิปนี้เป็นต้นไปแล้วกันเนาะเขียนวันที่ให้ด้วยอย่างเช่นวันนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่นักเรียนก็ใส่ลงไปนะคะ วันที่ดูคลิปเนี่ยนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะครูจะบอกว่า จงหานะคะ subset ทั้งหมด และ power set ของเซต A นะคะซึ่งเซต A เนี่ยครูกำหนดให้มาเลยว่าเท่ากับ ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็เซตของลบหนึ่ง แล้วก็สาม โอเคนะคะอันนี้เอาสมาชิกสามตัวเดี๋ยวข้อต่อไปสมาชิกสี่ตัวนะนะคะอ่ะไม่ไม่ออกเกินสมาชิกสี่ตัวค่ะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะเสียเวลาเรารู้แค่ว่าทักษะในการหาเนี่ยเป็นอย่างไรก็พอเนาะอ่ะอันนี้เป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือโจทย์สั่งให้นักเรียนเนี่ยหาทั้ง subset ทั้งหมดแล้วก็ power set อย่าลืมนะคะคำว่า subset ทั้งหมดเนี่ยเราอย่าลืมว่าเรามีสูตรนะคะสูตรในการหา subset ทั้งหมดเนี่ยคือสองยกกำลัง เอ็น เอ ถูกไหมนะคะสองยกกำลัง เอ็น เอ ซึ่ง เอ็น เอ ก็คือนี่ไงหนึ่ง สอง สามจำนวนสมาชิกในเซต A มีสามตัวนะคะดังนั้นไอ้สองยกกำลัง เอ็น เอ ของหนูก็คือสองยกกำลังสามก็คือแปด ดังนั้นหนูต้องหา subset ทั้งหมดแปด subset นะคะจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นไม่ได้อันนี้ทวนให้นะคะเผื่อว่าครั้งที่แล้วใครไม่ได้เข้านะคะอ่าทีนี้หน้าที่เรานะคะก็คือ เริ่มเริ่มนะคะเอาอย่างนี้ เขียนรอไว้ก่อนค่ะวิธีทำ นะคะ สับเซต ทั้งหมด ของ เซต A มีดังนี้นะคะเดี๋ยวเวลาเขียนเขียนงี้เนาะเรารู้แล้วว่ามีแปดตัวนะคะอ่าสมมุติห้องไหนที่ยังงงงมึนๆนะคะขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะสองยกกำลัง เอ็น เอ เท่ากับแปด ข้อเนี้ยนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะมาแปดนะคะเอาเขียนให้ดูนิดหนึ่งว่ามันมาจากสองกำลังสามนะคะมันได้แปดดังนั้นหนูต้องหาสับเซตให้ได้แปดตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ เรามาช่วยกันหานะคะตอนแรกครูจะบอกเสมอว่าตัวแรกที่เราต้องใส่เลยก็คือเซตว่างนะคะตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเองตัวมันเองคือตัวนี้นักเรียนตัวนี้ ทั้งหมดนี่นะลอกไป ลอกให้เหมือนนะจ๊ะ ก็คือเซตของลบหนึ่ง นะคะและอีกตัวหนึ่งก็เซตของลบหนึ่งนะ แล้วก็สามแล้วก็ปิดปีกกา ดังนั้นตอนนี้นะ ถ้าใครรู้สึกแบบเริ่มไม่มั่นใจแล้ว เช็คก่อนเช็คตัวเองจากความรู้ตัวเองนะคะว่าสมาชิกในเซต A เนี่ยมีสามตัวตัวแรกคือลบหนึ่ง นี่ก็ใหญ่จัง ตัวแรกคือลบหนึ่งนะคะตัวที่สองคือเซตของลบหนึ่งและตัวที่สามคือเลขสาม มีสามตัวนะคะสามสีครูไฮไลท์ไว้เลยนะมีสมาชิกสามตัวคือลบหนึ่งเซตของลบหนึ่งแล้วก็เลขสามนะคะทีนี้เราจะต้องเอาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยค่ะมาใส่ปีกกาถึงจะเรียกว่าเป็นสับเซตนะคะตัวแรกก็คือที่ครูไฮไลท์สีเหลืองนะคะคือลบหนึ่งหนูก็นำลบหนึ่งมาวางแล้วก็ใส่ปีกกา แค่นี้เองเนี่ยคือสับเซตตัวแรกนะคะต่อไปสีชมพูที่ครูไฮไลท์สีชมพูคือเซตของลบหนึ่งหนูต้องหยิบทั้งหมดเลยที่ครูไฮไลท์สีชมพูนะก็คือเซตของลบหนึ่งเนี่ยมาวางก่อนเสร็จแล้วใส่ปีกกาคลุมอีกทีนะคะ หนูจะสังเกตเห็นนะว่ามันไม่เหมือนกันนะคะสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ เออเพราะว่ามีปีกกาเกินมา คือมีปีกกาสองคู่กับมีปีกกาคู่เดียวนะคะเนื่องจากว่านี่ไง สมาชิกเนี่ยตัวแรกไม่มีปีกานะคะ เราเติมให้หนึ่งคู่เนี่ยเราเรียกว่าสับเซตส่วนอันนี้มีปีกาหนึ่งปีกาเราก็ต้องเติมเพิ่มให้อีกหนึ่งปีกาเพื่อให้มันเป็นสับเซตนะคะ และตัวสุดท้ายคือที่ครูไฮไลท์สีเขียวคือเลขสามนะคะ หนูเอาเลขสามมาวางแล้วก็ใส่ปีกา เห็นไหมได้แล้วสี่สับเซต แล้วห้า หก เจ็ดล่ะครูทำไงทำเหมือนเดิมค่ะ คือจับคู่ จับคู่เอาสมาชิกมาทีละสองตัวคำว่าคู่คือสองโอเคนะ เอาสมาชิกมาทีละสองตัว ครูเอางี้ก่อน ครูเรียงนะคะครูเรียงใครไม่เรียงก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะ เวลาครูตรวจครูตรวจได้นะคะ แต่ว่าการเรียงเนี่ยมันดีกับตัวเองก็คือจะไม่พลาดว่าจะลืมตัวไหนนะคะ ดังนั้นครูจะเรียงจากซ้ายไปขวานี่แหละ ก็คือจะจับคู่เอาที่ครูไฮไลท์สี เหลืองกับสีชมพูมาเขียนก่อนนะคะ ก็คือตัวแรก ลบหนึ่ง ตัวที่สองคือเซตของลบหนึ่ง เห็นไหมเออเสร็จแล้วทำไงใส่ปีกาคลุมค่ะ อันนี้คือสับเซตที่มีสมาชิกสองตัว เห็นไหมสมาชิกสองตัวนะคะ ก็คือไปหยิบจากโจทย์มาสองตัว ต่อไปนะคะครูก็จะเอาเป็นลบหนึ่งเนี่ยไปคู่กับสาม หนูก็เอาลบหนึ่งมาเขียน เอาสามมาเขียนอย่าลืมนะต้องใส่คอมมานะคะ เสร็จแล้วหนูก็ใส่ปีกาคลุม แค่นี้ แล้วตัวสุดท้ายอันไหนล่ะที่เรายังไม่ได้จับคู่ ที่เรายังไม่ได้จับคู่ก็คือนี่ไง สีชมพูกับสีเขียวนะคะ ก็คือเซตของลบหนึ่ง กับเลขสาม เขียนเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ สับเซตต้องมีปีปีกาอะไรนะพูดผิดแล้วปีก <laughs> ปีกาคลุม อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนาะใครยังดูแล้วไม่เข้าใจย้อนนะ ย้อนดูนะคะ เริ่มต้นใหม่ นะคะ เพราะว่าเนื้อหามีแค่นี้เลย การหาสับเซตทั้งหมดมีแค่นี้เลย เสร็จแล้วนักเรียนทำไงต่อนะคะ ข้อนี้เราหาสับเซตทั้งหมดได้แล้วเนี่ยเนี่ยคือได้แล้วครึ่งหนึ่ง ถ้าสมมุติข้อนี้หนึ่งคะแนนนะได้ครึ่งหนึ่งแหละ ต่อไปคำถามมันมีอีกไง ดังนั้นเวลาเรียนนะ เวลาสอบนะ ดูดีๆว่าคำตอบคำถามเนี่ยมันมีเท่าไหร่ตอบให้ครบ เขาหา power set ด้วย แล้วทำไงครู power set ไม่เคยเรียนมาก่อน ทำอย่างนี้ นักเรียน เขียนเลยว่า power set อ่าและใช้คำว่าและก็ได้ เพราะว่าอันบนมีคำว่า subset ไปแล้ว อันที่สองคือเราจะต้องตอบ power set นะคะ เขียนไปเลยค่ะ power set ของ set A คือ ดูนะ ตั้งใจดูนะคะ ไม่ยากไม่ยาก ให้หนูเนี่ย เอาสมาชิกทุกตัว แปดตัวเนี่ยนะคะ เอาเอาพูดผิดพูดผิด อย่าใช้คำว่าสมาชิกเนาะ เอาสับเซตทั้งแปดตัว เนี่ย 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 นี่ แปดตัวเนี้ยมาเขียนเรียงกันจ้ะมาเขียนเรียงกันแล้วมีสตินะเวลาเขียนเรียงกันต้องมีสตินะคะตัวแรกคือเซตว่างเอาเขียนเซตว่างปึ้ง พอจะขึ้นตัวที่สองใส่ลูกน้ำให้ซะ นะคะตัวที่สองคือเซตของลบหนึ่งก็ใส่ลงไปเนี่ย พอจะขึ้นตัวที่สามใส่ลูกน้ำใส่คอมมาอะไรเธอเรียกอะไรก็เรียกนะคะตัวที่สามคือมีปีกกาสองอันนะเออคือแค่ลอกนะถ้าลอกผิดนี่ก็คือ อืมนะไม่พูดนะไม่พูดเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะคะเอาตัวที่สามเสร็จปุ๊บใส่ลูกน้ำตัวที่สี่คือเซตของสาม ปุ๊บอยากเขียนตัวที่ห้าใส่ลูกน้ำต่อ เนี่ย ตัวที่ห้านะคะเอาขออนุญาตเขียนเลยนะคะหนูดูตามนะคือครูก็เขียนตามนี้เลยเนี่ยตัวที่ห้าก็มาเขียนตัวที่หกก็มาเขียนตัวที่เจ็ดตัวที่แปดก็มาเขียนนะคะอ่ะขอเวลาครูเขียนนิดนึงนะนักเรียนดูตามนะคะตัวที่ห้าก็คือลอกเลยนะมันเขียนยังไงคือเราต้องลอกมันตามมันมาเลยนะจ๊ะ ตัวที่ห้าเสร็จปุ๊บจะเขียนตัวที่หกใส่ คอมมานะคะแล้วขออนุญาต เขียนลงมาด้านล่างนะคะ อ๋อเดี๋ยว น่าจะพอ อ่าตัวที่เจ็ดก็คือ นี่คือตัวที่เจ็ดนะคะแล้วก็ตัวที่แปด ตัวที่แปดยาวเพราะว่ามีสมาชิกสามตัวนะคะหรือเรียกตัวมันเองอ่ะพอนักเรียนเอามาเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยครบแล้วนักเรียนก่อนจะส่งคำตอบนะนักเรียนดูนี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะคะตัวที่ห้า ตัวที่หกตัวที่เจ็ดแล้วก็ตัวที่แปดอ่าโอเคครบแปดตัวถ้าเราเขียนครบแปดตัวเสร็จแล้วทำไงใส่ปีกกาเพิ่มค่ะซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง อีกรอบนะคะพอเขียนเรียงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะตอบและใส่ปีกกาเพิ่มซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งอันนี้เรียกว่า power set นะคะจริงๆนิยามของ power set เนี่ยคือเซตของ subset ทั้งหมดนะคะครูก็เลยเอา subset เนี่ยมาเขียนเรียงกัน แต่การจะทำให้เป็นเซตก็คือการใส่ปีกกาถูกไหมคะดังนั้นเราเอา subset ทั้งหมดมาเขียนเรียงกันเสร็จแล้วใส่ปีกกาหัวท้ายนะคะเราถือว่าเป็น power set เลยนะคะแค่นั้นเองภาษาอังกฤษ power set นะคะก็คือ power ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็ set ธรรมดา นะคะรู้ไว้เลยนะว่า power set เนี่ยจะหาได้เนี่ยก็คือ หาจากการหา subset มาก่อนนะคะดังนั้นถ้าเราหา subset ทั้งหมดได้เราก็แค่เอา subset มาเขียนเรียงกันเสร็จแล้วก็ใส่ปีกกา หัวท้ายจบแล้วค่ะ power set เนี่ยได้ไปแล้วถ้าข้อแบบนี้ยังไงครูก็ให้สองคะแนนค่ะไม่ให้หนึ่งคะแนนหรอกมันเสียดายหมึกปากกาถูกป่ะ เออนะคะดังนั้นถ้าเกิดดูถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า ขออีกรอบย้อนนะคะย้อนวิดีโอไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะขึ้นตัวอย่างที่สองซึ่งตัวอย่างที่สองเนี่ยจะเป็นเซตที่มีสมาชิกสี่ตัวนะคะเพราะว่าอาจจะสอบเซตที่มีสมาชิกสี่ตัวด้วยเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะเดี๋ยวขอดูจากเวลาก่อน อ่ะตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายเลยนะคะ ตั้งใจดู อันนี้น่าจะกินไปที่กระดาษข้างล่างด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเนาะ อ่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ จงหา สับเซต ทั้งหมด และ power set ของเซต B นะคะ อ่ะ ครูให้เซต B มีสมาชิกสี่ตัวนะ แต่เอาง่ายๆนะคะ เอาง่ายๆ ตัวแรกนะคะ ก็คือ เซตว่าง ตัวที่สองคือเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสามค่ะ มีสี่ตัวนะ สมาชิกอันนี้มีสี่ตัว ทีนี้เวลาเราจะทำนะคะ ขั้นแรกเลย เราต้องหาสับเซตทั้งหมดก่อน แล้วค่อยหา power set เป็นลำดับถัดไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เราหาสับเซตทั้งหมดทำอย่างไรนะคะ ขั้นแรกเลยอย่าลืม ว่าเราจะต้องหาจำนวนสับเซตทั้งหมดก่อนนะคะ สูตรก็คือสองยกกำลัง เอ็น เอ แต่ข้อนี้เป็นเซต B ก็คือสองยกกำลัง เอ็น บี นะคะ เอาขอเขียนแบบนี้ สองยกกำลัง เอ็น บี นะคะ ก็คือสองยกกำลังสี่อ่ะ ข้อนี้ สองยกกำลังสี่ก็คือสองคูณกันสี่ตัวนะคะ ได้สิบหกนะจ๊ะ ดังนั้นข้อนี้หนูจะต้องหาสับเซตให้ได้ทั้งหมดสิบหกตัว สิบหกนะจ๊ะ เออ อย่าให้น้อยกว่าสิบหก อ่ะ เสร็จแล้วทำไงนะคะ วิธีการก็เขียนรอไว้เลยไง เขียนรอไว้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบหกนะคะ เขียนรอไว้เลย อันนี้คือเป้าหมาย เป้าหมายในการเดินทางของเราว่า สับเซตทั้งหมดเนี่ย ฉันต้องหาให้ได้สิบหกสับเซตนะ ถ้าหาไม่ถึงก็คือผิดแล้ว หรือหาเกินก็คือผิดแล้วนะคะ ตัวแรกที่ต้องใส่ลงไปก็คือเซตว่างนะคะ จากนิยามเนาะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นิดนึงว่า ตอนเนี้ยที่เรากำลังจะหาเนี่ยคือหาสับเซต ทั้งหมดนะคะ ของเซต B เนาะ ปกติครูจะเขียนเมื่อกี้ เขียนที่บรรทัดแรกนะคะ หนูเขียนให้ดีแล้วกันเนาะ ครูลืมเขียน อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สอง เซตที่สองนะคะ ก็คือการเอาสมาชิกแต่ละตัวมาใส่ปีกา ต่อไปก็เอาสมาชิกแต่ละคู่มาใส่ปีกา ต่อไปก็จับสามตัวมาใส่ปีกานะคะ เพราะอะไร อันนี้มันต้องมีเกิน เพราะว่ามันมีถึงสี่ตัวนะคะ ดังนั้นตัวสุดท้ายต้องเป็นตัวมันเอง ขออนุญาตเขียนตัวมันเองก่อนเลย ก็คือ อ่ะ เซตว่าง เขียนให้เหมือนนะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม เหมือนเป๊ะนะคะ ต้องเหมือนเป๊ะ เขาถึงเรียกตัวมันเองนะคะ อ่า ทีนี้สิ่งแรกต่อมานะคะ ที่เราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนก็คือสมาชิกมีกี่ตัวอะไรบ้างนะคะ นักเรียนต้องตอบครูได้ทันทีเลยว่า อ๋อ สมาชิกมีสี่ตัวค่ะ อะไรบ้าง คือหนึ่งตัวแรกนะคะ เซตว่าง ข้อนี้เซตว่างเนี่ยถือว่าเป็นสมาชิกด้วยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในปีกกา อะไรก็ตามที่อยู่ในปีกกาถือเป็นสมาชิก แต่เซตว่างอันนี้ ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้คือตามนิยามของสับเซตอยู่แล้วว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ดังนั้นเห็นไหมอย่างเงี้ยเราต้องมีเซตว่างตลอดทั้งที่ในเซตเนี่ยไม่ได้มีเซตว่างนะคะ แต่ตัวแรกต้องเขียนเลยก็คือเซตว่างตามนิยามว่าสับเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะเอาตัวต่อมานะคะ ขอไฮไลท์เป็น สีเขียวนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง สมาชิกตัวที่สองนะเป็นเลขหนึ่งสมาชิกตัวที่สามเป็นเลขสองนะคะ สีชมพูเนาะแล้วสมาชิกตัวสุดท้ายนะคะ คือเลขสาม สี สีม่วงนะจ๊ะอ่ะดังนั้นสมาชิกเรามีสี่ตัวนะคะ ตัวแรกคือเซตว่างตัวที่สองคือ เลขหนึ่งตัวที่สามคือเลขสองตัวที่สี่คือเลขสามโอเค เริ่มปฏิบัติการทำได้นะจ๊ะ ตัวแรกนะคะ เราก็เอาสมาชิกทีละหนึ่งตัวมาใส่ปีกกานะคะ สมาชิกทีละหนึ่งตัวนะ ตัวแรกคือเซตว่าง เขียนเซตว่างลงไปปุ๊บ ใส่ปีกกา ปีกกานะจ๊ะ ตัวที่สองคือที่ครูไฮไลท์สีเขียวเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่งมาวางแล้วก็ใส่ปีกกา ตัวที่สามคือเลขสองเอาเลขสองมาวางแล้วใส่ปีกกา ตัวที่สี่ คือเลขสามเอาเลขสามมาวางแล้วใส่ปีกกา โอเคนะ ต่อไปนะคะเซตสับเซตตัวที่หกเราจับเป็นคู่บ้างนะคะจับเป็นคู่นะครูเอาสีเหลืองกับสีเขียวก่อนครูไล่จากซ้ายไปขวานะคะสีเหลืองกับสีเขียวก็คือเซตว่างกับเลขหนึ่ง แล้วใส่ปีกกานักเรียนอย่าลืมนะถ้ามีสมาชิกเกินหนึ่งตัวต้องมีคอมมาจริงๆเนี่ยทุกห้องทุกปีทุกชั้นครูพูดอย่างเงี้ยทุกครั้งแต่เวลานักเรียนทำคำตอบมาสุดท้ายนักเรียนเขียนเลขคู่กันเลยไม่มีไม่มีลูกน้ำ ต่อให้นักเรียนเขียนห่างกันก็ด้วย นะคะดังนั้นเวลาเขียนเซตเขียนให้ถูกต้องสมาชิกแต่ละตัวจะถูกคั่นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำหรือคอมมาหรือจุลภาคนั่นเองนะเอาต่อมาเซตต่อมานะคะสีเหลืองคู่กับเขียวไปแล้วนะเอาสีเหลืองคู่กับชมพูบ้าง ก็คือเซตว่างกับเลขสองแล้วก็ใส่ปีกกา ต่อไปสีเหลืองคู่กับสีม่วงก็คือเซตว่างกับเลขสามแล้วใส่ปีกกา อ่ะตั้งใจดูนะ ทีนี้ เซตว่างคู่ครบหมดแล้ว ใช่ไหมคู่ครบหมดแล้วนะต่อไปก็เป็นเลขหนึ่งบ้างอะเลขหนึ่งก็คือสีเขียวนะคะหนึ่งคู่กับเซตว่างไม่ต้องเขียนนะเดี๋ยวมันมาซ้ำกับอันนี้นักเรียน หนึ่งเซตว่างเซตว่างหนึ่งเหมือนกันนะคะดังนั้นหนึ่งต้องไปคู่กับใครหนึ่งต้องไปคู่กับสองนะจ๊ะ อ่าเราก็เขียนอย่างนี้ปึ้ง ต่อไปหนึ่งคู่กับใครอีกหนึ่งคู่กับสาม คืออย่า เหลือบมองข้างล่างด้วยนะคะเหลือบมองเซตก่อนหน้าด้วยว่าอย่าให้มันไปซ้ำ อย่าให้ไปซ้ำเด็ดขาดหนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ยถือว่าซ้ำนะคะเขียนรอบเดียว เอาต่อไปก็เป็นอะไรอีกนะคะที่เหลือก็คือสองสาม หรือใครจะเขียนสามสองก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่เขียนทั้งสองอย่างนะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วจับคู่สองตัวครบแล้วนักเรียนลองลองลองช่วยครูดูซิว่าครูจับครบหรือเปล่าเออนะคะค่อยๆตรวจทานดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแบบ จับไม่ครบเนี่ยก็หาได้ไม่ครบนะคะ อ่ะสุดท้ายค่ะตั้งแต่เซตที่สิบสองถึงสิบห้าเนี่ยจะต้องเป็นการจับ สมาชิกถึงสามตัวนะคะถึงสามตัวเลยอ่ะค่อยๆมาดูนะคะตัวแรกนะคะก็คือเซตว่าอ้าวอ้าวแป๊บนึงค่ะ เซตว่างหนึ่งแล้วก็สองอ่ะใส่ปีกา นะคะ เซตว่างหนึ่งสองนะแต่ถ้านักเรียนจะเขียนว่า หนึ่งสองเซตว่างก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะเอาต่อไปจับ สามจับสาม เซตว่าง หนึ่ง แล้วก็สาม ใส่ปีกา มีอะไรอีกมีอะไรอีก นะคะก็จะมี หนึ่งสองสาม มีอะไรอีกนักเรียนต้องมีอีกหนึ่งตัวเนาะ ติ๊กตอกติ๊กตอก